สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพญารามนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่นับได้ว่า เป็นหมู่บ้านแห่งผ้าไหมนะครับ อีกที่หนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะครับ อือหือ อือหือ อันนี้เป็นกรรมวิธีที่เขาเรียกว่าอะไรครับตอนนี้
ไหนยอมยอมสีธรรมชาติจ้ะยอมสีธรรมชาติจากไม้แดงจ้ะ
ย้อมสีเนาะ อ๋ออันนี้เป็นไม้อะไรครับไม้แดงเหรอครับ
เปลือกไม้แดงเปลือกไม้แดงเปลือกไม้แดงจ้ะ
เปลือกไม้แดงเนาะ
จ้ะ
อ๋อต้องจำกัดไหมว่าไม้แดงต้องมีอายุประมาณสักกี่ปีถึงจะมาย้อมได้
ไม่จำกัดจ้ะไม่จำกัด
อ๋อ
ถ้าแกนี่นี่ นี่ก็เปลือกมันนี่
เป็นเปลือกมันเนาะ
จ้ะนี่เปลือกมัน
เปลือกไม้แดงครับ
เปลือกไม้แดง
อันนี้อยู่ข้างหลังก็มี
เปลือกไม้แดง โอ้ครับ
เปลือกไม้ทุกชนิดที่นี่ใช้หมด
อ๋อเปลือกไม้ทุกชนิด คือโดยทั่วไปเนี่ยนอกจากไม้แดงเนี่ยยังมีไม้อะไรอีกครับที่สามารถที่จะย้อมได้
ไม้ไม้ไม้ เปลือกไม้เปลือกเข่งเปลือกเข่งจ้ะ
เปลือกเค็งได้
เปลือกเข่งจ้ะเปลือกเข่งได้เปลือกโพจ้ะ
อ๋อ
ต้นกล้วยใช่ไหม
เป็นกล้วยเป็น กล้วยไปที่เป็นด่าง
คุณแม่คุณแม่อ่า ทอผ้าไหมมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตั้งแต่ทอเป็นเลยตั้งแต่เด็กอ่ะ
ตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
จากสมัยแม่สอนไว้แต่ก่อน
อ๋อครับ
เลี้ยงไหมเลี้ยงอะไรก็เหมือนกัน
อืม
ตั้งแต่เด็กเลยนะเลี้ยงไหมอ่ะ
อ๋อครับผม
คนนี้เจ้าของผ้าไหมอายุสองร้อยปีเนาะ
โอ้โห
จ้ะ
จ้ะสองร้อยปี
เจ้าของผ้าไหมอายุสองร้อยปีโอ
จ้ะ ข้องใหญ่
ไม่ธรรมดา
ยายทวดรุ่นกี่กี่รุ่นก็กี่รุ่นไม่รู้จำไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ชื่อยายส้มแต่ก่อนอ่ะเปลือก
โอ้สวยงามมากเลยครับ
นี่แหละสีธรรมชาติจริงๆของเรา
ถ้าหากผมเนี่ยไม่เคยย้อมไหมเนี่ยผมจะมาย้อมด้วยได้ไหม
ได้
อ๋อเคยมีนักท่องเที่ยวเคยมาย้อมด้วยไหมครับ
ได้จ้ะ มีจ้ะมีจ้ะ
คิดราคาแพงไหม
ไม่คิดเลย <laughs> จ้ะไม่คิดเลยจ้ะ
ไม่คิดเลยเหรอครับ อืม
ไม่ได้คิดเลย
เธอไข่ทำเยอะมาก
จ้ะ ไม่ได้คิดเลย
อืม อันนี้เป็นการย้อมผ้าไหมนะครับ
จ้ะสีธรรมชาติ
ย้อมจาก เปลือกไม้แดงนะครับ ย้อมขนุนได้ไหมครับ
ได้จ้ะหนูเป็นสีเหลือง
ย้อม ปันรัวได้ไหมครับตะคอ
เป็นรูปไม่เคยยังไม่เคยโยมเลย
อ๋อตะคอไม่เคยเนาะ
จ้ะ
น่าไม่เรียงเรียนมามาไทย
อ๋อมะขามย้อมได้ไหม
จ้ะสีธรรมชาติจ้ะ
จากสีอะไรอะคะ
อืม
สีเปลือกไม้แดงจ้ะ
อืมสีเปลือกไม้แดง
จากต้นอะไรคะ
ต้นไม้แดง
อืม
ไม่รู้
ต้นไม้แดงหูจักบอต้นไม้แดง ไม้แดงไม้ซาดไม้กรุง นี่เบิด
นี่สวยนะ
สวยเนาะ
จ้ะ
โอ้โห บ้านผมเอิ่นว่าอายทวดทวดเลยพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
<laughs>
อายทวดทวดออกมาเลยนะครับ
นี่อายทวดทวด
เนาะเป็นควันออกไหมแม่
<laughs> จ้ะ
อายทวดทวดออกมานี่นะครับ เออสวยงามมากๆย้อมเปลือกไม้แดง
แต่นู่นไม้ที่ เปลือกไม้แดงจ้ะ
ครับขอบคุณครับ